ล่าสุดสาวใหม่ดาวิกาโพสต์ค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ ไม่วายเลยค่ะ โดนดราม่าไม่หยุด เธอออกมาโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมพร้อมบอกว่าชุดนี้เองนะคะ เธอมาในลุคที่สวยเป๊ะ เสื้อตัวเล็กกระโปรงเอวต่ำ เผยหน้าท้องที่แบนราบ ท่ามกลางหน้าท้องที่แน่นๆ พร้อมทั้งระบุว่าใหม่เชื่อมั่นในสิ่งที่ใหม่ทำ และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ใหม่อยากบอกคนที่รักใหม่และคนที่กำลังเฝ้าดูอยู่โดยไม่ได้อคติว่าใหม่ไม่เคยทำร้ายกับใคร และก็ไม่เคยโกหกค่ะ ที่สำคัญไม่เคยติดค้างอะไรใครทั้งนั้น ใหม่ขอปกป้องตัวเองบ้างนะคะ ชีวิตต้องเดินต่อค่ะ ใหม่เลือกที่จะทำงานที่ใหม่รัก และอยู่กับคนที่ใหม่รัก และรักใหม่ สุดท้ายนี้ฝากละครรักร้ายที่จะออนแอร์วันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่แหละคือสิ่งใหม่ สิ่งที่ใหม่เองตั้งใจทำเพื่อแฟนๆ ท่ามกลางคนบันเทิงเองก็แห่ส่งกำลังใจให้เธอกันอย่างมากมายแล้วค่ะ